วันนี้จะพามาดูวิธีการต้มกล้วยน้ำว้าที่สุกนะครับ ปกติการต้มกล้วยน้ำว้านี่จะใช้กล้วยน้ำว้าที่ยังไม่สุกเท่าไหร่นะประมาณมีสีเขียวบ้างอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีเยอะกินไม่ทันก็เลยจำเป็นต้องต้ม เวลาที่ต้มนี่มันจะมีธาตุอาหารอย่างเช่น อย่างเช่นพวกแคลเซียมนี่ เยอะพอสมควรนะครับ ดังนั้นการที่เรามีกล้วยสุกแล้วก็กินไม่ทันเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาต้มได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นรับประทานได้ง่ายขึ้น มีสารอาหารบางอย่างเพิ่มมากขึ้น เช่นพวกแคลเซียม แต่เราก็สูญเสียสารอาหารบางอย่างในกล้วยไปครับ ถ้าถามว่ากินกล้วยสดกับกล้วยที่ต้มแล้วนี่ผมก็ชอบกินกล้วยสดมากกว่า แต่การกินง่ายหรือว่ากินอร่อยนั้น กล้วยต้มจะกินง่ายแล้วก็กินอร่อยกว่ากล้วยสด อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกล้วยที่สุกแล้วเนี่ยมันหวานเกินมันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยครับ แต่ถ้าเอาไปต้มเนี่ยมันจะมีรสชาติที่พอดีพอดีนะครับ ถ้าเป็นกล้วยที่ติดเขียวนิดนึงเนี่ยมันจะมีรสฝาดออกมาด้วยนะครับ ถ้าเอาไปนึ่งเนี่ยรสฝาดก็จะหายไป แต่ถ้าต้มเลยเนี่ยรสฝาดก็จะมีบ้าง แต่ว่ามันก็อร่อยดีนะครับเนี่ยกล้วยแบบนี้ก็สามารถที่จะต้มได้ แต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำว่า ต้มในช่วงที่กล้วยที่ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ถ้าเป็นแถวแถวนี้เป็นสีเขียวปนเหลืองจะดีมากนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเวลาต้มก็ถือว่า รสชาติก็จะดีแล้วก็ ความกรอบความหนึบนั้น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวพอดีแต่แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราต้มประมาณสักสิบนาทีนี่ก็สามารถที่จะ นำมารับประทานได้แต่รสฝาดหรือว่าความที่ ติดฝาดกับเปลือกนั้น มันก็จะมีอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่มากนะครับ ในการต้มนะครับเราก็ควรล้างนะครับ ล้างกล้วยออกให้ดีก่อนครับ ล้างทำความสะอาดกล้วยก่อนแล้วก็ค่อยนำไปต้มนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นลูกเป็นลูกไปเลยนะครับ จะต้มทั้งหวีก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะต้มครั้งหนึ่งก็ประมาณครึ่งหวีนะครับ เพราะว่ากินไม่ค่อยทันครับ กินสุกส่วนหนึ่งกินต้มส่วนหนึ่งก็ได้เลยนะครับสำหรับกล้วย ผมก็แบ่งกล้วยแล้วนะครับ เป็นสอง สองหวีครับ หวีหนึ่งแบ่งเป็นสองส่วนครับ ผมจะเอาส่วนที่ มีประมาณ สี่ห้า ลูกเอาไปต้มครับ เนี่ยประมาณนี้เลย แล้วเราก็เอาไปล้างล้างเสร็จแล้วเราก็แกะเป็นลูกเป็นลูกออกมาครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็แกะเป็นลูกเป็นลูกมาเลยครับ ไม่ใช่แกะเปลือกนะครับ เนี่ย แกะออกจากพวก หวีมันอีกครับ ให้ออกจากกัน ทำประมาณนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้กล้วยประมาณ สามสี่ ลูก เอ่อ ห้าลูกนะครับ ในการที่จะนำไปต้ม ในการนำไปต้มนะครับ เราก็ใส่เตาแก๊สก็ได้หรือว่าใส่เตาฟืนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัด น้ำก็ใช้พอดีกล้วยนะครับ เอากล้วยลงก็ พอดีกล้วยสุกก็ถือว่า ใช้ไฟไม่มากนะครับ ถ้าน้ำเยอะเกินไปมันก็เดือดช้านะครับ น้ำพอดีพอดีประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้น หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ต้มประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็เอาขึ้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่จะนำไปนึ่งก็สามารถที่จะนำไปนึ่งต่อได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความหนึบความกรุบกรอบ ของกล้วยนะครับ ของกล้วยที่เราต้มนี่ให้เพิ่มมากขึ้นครับ แต่สำหรับผมแล้วไม่ต้องเปลืองแก๊สมากครับ คือต้มรอบเดียว เสร็จแล้วแบบนี้ก็สามารถที่จะนำไปรับประทานได้เลยนะครับ รอให้เย็นเสร็จแล้วก็นำไปรับประทานนะครับ ถ้ากล้วยเริ่มสุกแล้วนะครับ ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนี่กล้วยจะแตกประมาณนี้นะครับเนี่ย กล้วยจะแตกแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟได้เลย เนี่ย สักพักหนึ่งนะครับ รอให้มันเย็นแล้วเราค่อยเอาใส่จานทีหลังนะครับ เพื่อที่จะรับประทานต่อไป ถ้าใครชอบที่จะเอามานึ่งต่อก็สามารถที่จะปอกเปลือกแล้วก็เอามานึ่งต่อได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว รอให้เย็นเท่านี้ผมก็กินได้แล้วครับ กล้วยพวกนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่เป็นสายสุขภาพนี่ก็จะรู้ดีว่า กล้วยต้มนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายมากน้อยแค่ไหน แต่ก็มีการห้ามรับประทานอยู่เหมือนกันนะครับ ท่านใดที่แคลเซียมเกินหรือว่า มีปัญหาโรคที่ ห้ามรับประทานกล้วยต้มพวกนี้ถ้ามีแคลเซียมในปริมาณสูงครับ ตอนนี้แต่ถ้าคนทั่วไปก็สามารถที่จะทานได้ หนึ่งถึงสอง ลูกครับ ต่อครั้งวันหนึ่งก็ทานสักสองครั้งก็ได้ หรือทานวันละครั้งก็ได้ครับ เพื่อสุขภาพของเราเอง หลังจากที่ปล่อยให้เย็นแล้วก็จะได้กล้วยประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้วยสุกนะครับ ที่ผมปอกเปลือกแล้ว ที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ต้องการดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพนะครับ ก็สามารถที่จะทำกินได้เองนะครับ แต่ถ้าจะให้ผิวสวยๆนะครับ พวกกล้วยที่ปอกมาแล้วนะครับ ถ้าจะให้ผิวสวยนี่เอาไปนึ่งนะครับ จะผิวสวยกว่านี้แล้วก็กรุบกรอบ